คิวที่แปดได้แล้วจ้า รอแป๊บนะ
ต่อไปคิวผมใช่ไหมครับ
ขอโทษทีนะพ่อหนุ่ม ของที่ร้านหมดพอดีเลยอะ
ฮะ ของหมด
ใช่จ้า โทษทีนะ พรุ่งนี้ค่อยมาสั่งใหม่
น่ากินเวอร์ ทำไมวันนี้กลับไวจัง
ก็เซ็งๆอ่ะ
นี่ถูกลูกค้า cancel เพราะรอนานอีกแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ แต่ครั้งนี้ของหมด เสียเวลาไปรอตั้งนาน เงินไม่ได้ ลูกค้าก็บ่น
รับออเดอร์ร้านดังก็ต้องทำใจหน่อยนะ
แล้วพึ่งล่ะ ขายตามสั่งเป็นไงบ้าง
แทบจะขายไม่ค่อยได้เลยอะ
อยากขายดีได้สักครึ่งหนึ่งของร้านลุงกับป้าจัง
แต่มันก็ดีขึ้นนะ
พึ่งกันกลับมาแล้ว วันนี้กันซื้อชานมร้านลุงกับป้าทานแล้วนะ อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ เพิ่งลองชิมสิ อ้าว นี่เพิ่งแอบไปซื้อร้านลุงกับป้าเหรอ
เออ ใช่ การลองชิมดูสิ
อืม รสชาติก็เหมือนกันเลย อร่อยแบบนี้ไงลูกค้าถึงติดใจ
อร่อยเหมือนกันเลยเหรอ
อืม ใช่ ซื้อมาจากร้านเดียวกันอ่ะ ก็ต้องอร่อยเหมือนกันสิ
แก้วเนี้ยเพิ่งทำเอง
ทำไมรสชาติมันเหมือนกันเลยอ่ะ
ก็เพิ่งลองไปซื้อมากินแล้วก็เอามาแกะสูตรดูอะ
อืม นี่มันแทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะเนี่ย
แล้ววันเนี้ยเพิ่งทำหลายรสเลยนะอยู่ในครัว
พึ่ง เรามาเปิดร้านขายน้ำอ่ะแทนร้านอาหารตามสั่งดีไหม
ดีเลย งั้นเราเริ่มขายพรุ่งนี้เลยดีไหม
โอเค ขายเป็นไงบ้างพึ่ง
แถวนี้คนน้อยอ่ะ ขายไม่ค่อยดีเลย ส่วนลูกค้าที่มีก็เลือกไปซื้อร้านดังอย่างลุงกับป้ามากกว่า
งั้นก็ต้องเปลี่ยนทำเลก่อน ต้องหาที่คนเยอะๆ แล้วก็ การรู้แล้ว ดีนะเนี่ย ที่น้องของกันยังเก็บรถคันนี้ไว้อะ
กัน เราจะขายตรงนี้จริงๆหรอ
จริงสิ ก็ตรงนั้นที่เราขายอะทำเลมันไม่ดีนี่
แต่เพิ่งว่าตรงนี้มันก็ไม่น่าจะดีนะ เหมือนกับว่าเรามาแย่งลูกค้าเขาเลยอะ
อย่าคิดมากสิพึ่ง การค้าขายอ่ะมันก็ต้องมีการแข่งขันกันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ว่า
มีหลายคนนะที่ต่อคิวร้านป้าแล้วไม่ได้กินอ่ะ เรามาเพื่อให้เขาได้กินของอร่อยๆนะ
อืม ถ้าแบบนั้นก็โอเค
อันนี้สั่งได้เลยไหมครับ
สั่งได้เลยค่ะ ลูกค้าจะรับน้ำอะไรดีคะ
อืม เดี๋ยวผมเอาโกโก้แล้วกันครับ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
หืม หวานกลมกล่อมมากเลยครับ อร่อยไม่ต่างจากร้านนั้นเลยนะครับ แถมไม่ต้องรอนานด้วย
ขอบคุณค่ะ หืม ขายน้ำวันเดียวได้เงินเยอะกว่าขายอาหารตามสั่งทั้งอาทิตย์อีกนะเนี่ย
งั้นวันนี้เรารีบกลับบ้านกันเถอะ พรุ่งนี้จะได้รีบออกมาขายตั้งแต่เช้า